สวัสดีค่ะพบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะจากช่องนานามากับดวงนะคะ วันนี้เราจะเป็นการมาทำนายดวงของชาวราศีกันย์หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยาถึง 16 ตุลาคมนะคะหรือมีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกันย์ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้นะคะการทำนายดวงครั้งนี้นะเป็นการทำนายดวงโดยรวมนะคะยังไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีตรงกับบางท่านและไม่ตรงกับบางท่านหรืออาจจะตรงเป็นบางเรื่องและไม่ตรงเป็นบางเรื่องได้นะคะ นะในช่วงเดือนมีนาคมนะคะเดือนนี้เป็นเดือนที่มีการเปลี่ยนแปลงของดาวใหญ่ๆนะคะเช่นดาวเสาร์นะคะดาวเสาร์มีการย้ายครั้งใหญ่ในรอบ7 ปีนะคะ เริ่มย้ายมาตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2566 นะคะแล้วดาวมฤตยูก็ย้ายตามมานะคะดาวมฤตยูคือย้ายตั้งแต่วันที่ 8 มีนาคมที่ผ่านมานี่เองนะคะ นะการย้ายของดวงดาวสองดวงนี้นะคะส่งผลยังไงกับชาวราศีกันย์หรือเปล่านะคะเดี๋ยวต้องให้ไพ่เล่าให้ฟังค่ะนะแล้วเพราะเราจะทำนายผ่านไพ่ยิปซีกันนะคะ นะก็อย่าลืมนะคะว่าดวงนี้เป็นดวงโดยรวมบางเรื่องมันอาจจะเกิดกับท่านหรือไม่เกิดกับท่านก็ได้นะคะพยายามที่ นะอันไหนที่เป็นเรื่องเตือนก็เก็บเอาไว้นะระมัดระวังไม่เสียหายอะไรนะคะอันไหนที่เป็นเรื่องดีนะคะก็เผื่อใจไว้เพราะว่ามันอาจจะเกิดกับเราหรือไม่เกิดกับเราก็ได้นะคะ แต่เชื่อว่าอยู่อย่างหนึ่งนะคะการทำบุญสุนทานจะส่งผลให้เราพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะทำบุญกันเป็น นิจศีลนะคะทำบุญเป็น อะไรอะเรื่อยๆนะทำเท่าที่ทำไหวนะนิดหน่อยแต่ว่าให้ทำบุญทำทานอยู่เป็นนิดนะคะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปฟังดวงของชาวราศีกันย์กันเลยค่ะ และไพ่ของชาวราศีกันย์ก็ได้ทำการจับไว้เรียบร้อยแล้วนะคะตัวตนของชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนมีนาคม 2566 นี้นะคะช่วงนี้นะคุณ กำลังใช้ความอดทนกับอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ นะมีหลายสิ่งหลายอย่างเลยที่คุณต้องอดทนนะคะและคุณก็ บางครั้งคุณก็จะเก็บไปคิดนะคะหลังจากที่เลิกงานแล้วนะ สิ่งที่คุณอดทนนะหลักๆแล้วคือในเรื่องของการงานนะคะ นะ พอกลับไปบ้านนะคุณก็มีความรู้สึก มันยังมีเรื่องที่ค้างคาอยู่ในหัวของคุณนะคะตั้งแต่ตอนที่คุณทำงานนะคะแล้วคุณก็ จะเครียดกับการงานนะคะไพ่เก้าดาบขึ้นค่ะอันนี้ระวัง ไมเกรนด้วยนะคะแล้วระวังแบบ ท่านพักผ่อนไม่เพียงพออาจจะทำให้ เกิดโรควูบหรือหลายๆโรคตามมานะถ้าพักผ่อนไม่เพียงพอติดกันเป็นเวลานานค่ะ ให้ระวังด้วยนะคะ ถ้าเลิกงานแล้วปัญหาเรื่องงานควรทิ้งไว้ที่ทำงานนะคะถ้ากลับบ้านแล้วควรทำจิตใจให้ผ่องใสและพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ แต่ชาวราศีกันย์ตัวตนของชาวราศีกันย์เป็นผู้หญิงที่แกร่งและอดทนและเข้มแข็งมากนะคะไม่ว่าคุณจะผ่านสถานการณ์ใดๆนะคุณก็สามารถที่จะ หลุดพ้นแล้วก็ผ่านมันไปได้ทุกครั้งเลยนะคะ ไพ่ในตำแหน่งที่3ค่ะได้ไพ่ Page of Wands ค่ะ นะช่วงนี้คุณค่อนข้างจะหงุดหงิดใจเนื่องจากมันมีปัญหาหลายอย่างเข้ามานั่นแหละนะคะPage of Wands นะคือแบบ การหงุดหงิดนะคะฉุนเฉียวเป็นบางครั้งนะ แต่พยายามที่จะระงับอารมณ์และกลับมาให้ได้เร็วที่สุดนะคะระวังมันจะมีคนมากวนอารมณ์ของคุณด้วยค่ะ ในเรื่องของการทำงานนะคะ ไพ่ในตำแหน่งที่4ไพ่ของตำแหน่งคนรักคู่ครองนะก็เช่นเดียวกันนะคะคนรักของคุณในช่วงนี้ค่อนข้างใจร้อนค่ะเนี่ยค่ะ คนรักของคุณช่วงนี้ค่อนข้างใจร้อนนะ แล้วก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้คุณค่อนข้างเครียดด้วยเนาะเพราะว่ามันจะมีปัญหาเข้ามาทั้งเรื่องงานเรื่องคนรักเรื่องอะไรนะระวังคนรักไปมีเรื่องกับใครนะคะ นะเดี๋ยวเพราะค่อนข้างจะอารมณ์ร้อนนะคะนี่เขาเหมือนเขาจะรีบไปไหนอย่างเร่งด่วนเลยนะคะหรือไม่ก็ ตัวเขานะตัวของคนรักของชาวราศีกันนะอาจจะมีเหตุต้องเดินทางแบบกระทันหันเลยนะคะอาจจะมีเรื่องปัจจุบันทันด่วนที่เขาจะต้องเร่งรีบแล้วก็เดินทางแบบปัจจุบันทันด่วนเลยค่ะ ไพ่ในตำแหน่งฐานดวงหรืออดีตที่ผ่านมานะ นี่คุณได้ไพ่10ไม้เท้าค่ะ10ไม้เท้านี่หมายถึงการทำงานหนักค่ะ นะระวังสุขภาพเกี่ยวกับแข้งขาบ่าไหล่ด้วยนะคะ นะ ถ้ายกของหนักก็ระวังด้วยนะคะให้ถูกท่าถูกทางนะคะถ้าแบบ รีบยกโดยที่เราไม่ได้ตั้งท่าหรือตั้งตัวอันนี้ระวังเรื่องของ แขนขาบ่าไหล่ด้วยนะคะจะมีการบาดเจ็บค่ะ โดยเฉพาะหลังนะคะ ไพ่ในตำแหน่งอนาคตอันใกล้นะคะคือณตอนนี้เลยนะคุณกำลังคิดสองจิตสองใจนะคะเกี่ยวกับเรื่องการงานค่ะนะ คุณคิดสองจิตสองใจนะคุณคิดอยากที่จะเปลี่ยนงานย้ายงานนะคะแล้วพาตัวเองออกจาก จุดเดิมๆจากจุดที่ มันมีความยากลำบากนะคะ จุดที่คุณต้องเหน็ดเหนื่อยนะคะ ความคิดภายในใจนะคุณอยากจะออกไปหลุดพ้นไปจากที่เดิมๆนะอยากจะมีคนพาคุณไปแนะนำงานดีๆนะหรือจาก อยากมีสำหรับคนโสดนะสำหรับคนโสดนะอยากมีความรักดีๆอยากมีคน รักดีๆนะคือเหมือน อยากจะให้มีเทพบุตรหรือเทพธิดามาฉุดฉันออกไปจากตรงนี้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ <laughs> นะ อยากจะให้มี คู่มาพบมาเจอคุณนะคะ ตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัยนะคุณได้ไพ่ The Chariot ค่ะถ้าไพ่ในตำแหน่งบ้านคุณได้ไพ่รถแสดงว่าคุณไม่ค่อยอยู่บ้านนะคะ แม้แต่วันเป็นวันหยุดงานคุณก็จะออกจากบ้านค่ะนะบางท่านก็แบบ ออกไปเพื่อผ่อนคลายความตึงเครียดนะคะแบบไปเปิดหูเปิดตาดูหนังฟังเพลง หรือไปเที่ยวไหว้พระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ หรือบางท่านอาจจะไปทะเลนะคะเพราะว่าใบนี้มีความลังเลนี่ค่ะเหมือนอยากจะไปทะเล ไปรับลมทะเลให้สดชื่นนะคะ ฉันจะไปเขาหรือจะไปทะเลดีอะไรประมาณนี้ค่ะสองดาบเป็นความลังเลใจค่ะ ตำแหน่งที่9นะคะได้ King of Pentacles นะคะนี่ค่ะคุณจะมี บุคคลนะที่เข้ามาข้องเกี่ยวกับชีวิตคุณในช่วงนี้นะ ให้คุณตัดสินใจนะคะถึงแม้สองคนนี้จะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งของความรักนะคะ ถ้าท่านใดที่เป็นโสดนะคะจะมีคนที่เข้ามา นะคะ ช่วยเหลือเกื้อกูล ขายขนมจีบนะสร้างสัมพันธไมตรีที่ดีกับคุณนะคะ หรืออีกในหนึ่งนะคุณมีเกณฑ์จะได้เดินทางนะคะคุณมีเกณฑ์จะได้เดินทางด้วยนะคะ เนี่ยไพ่เดินทางขึ้นเยอะเลยนะคะสามใบนี้คือการเดินทางค่ะ การเดินทางของชีวิตค่ะ นะถ้าชีวิตถ้าอยู่นิ่งแล้วมันไม่มีอะไรที่ดีขึ้นหรือ อาจจะแย่ลงกว่าเดิมนะคะแย่ลงทั้งสภาพร่างกายและจิตใจนะมันก็ต้อง move on ออกมานะเพื่อจะได้แบบไปหาสิ่งที่ดีกว่าค่ะ ไพ่ในตำแหน่งที่10นะคะตำแหน่งของอนาคตค่ะคุณได้ไพ่ The Empress ค่ะผู้หญิงสวยและรวยมาก นะคะเนี่ยค่ะ The Empress นั่งสวยๆเลยนะคะคุณจะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่สุขสบายขึ้นนะคะมีเงินมีทองมากขึ้นนะคะ ไม่ต้องตากตรำนะอาจจะได้งานใหม่ที่ คุณอาจจะได้งานใหม่ที่เป็นงานสบายนะคะแล้วก็เงินเดือนมากขึ้นนะคะ นะ ก็ อยู่ในตำแหน่งของอนาคตนะแล้วก็มารีวิวให้ฟังด้วยว่ามีเค้าโครงที่จะเป็นไปได้ไหมนะ นะถ้า คุณไม่เปลี่ยนในเรื่องงานนะทายว่าคุณจะมีโชคลาภเข้ามานะแล้วเหมือน มีเงินมีทองเข้ามาแล้วก็ไปซื้อของแต่งตัวนะ ถ้าเป็นผู้ชายนะก็ ดูดีกว่าเดิมนะมีแบบภูมิฐานกว่าเดิมนะถ้าเป็น ผู้หญิงที่เข้ามาดูนี้นะคะก็จะเป็นผู้หญิงสวยและรวยมากค่ะเนี่ยดูดีมีสง่าราศีค่ะ นะแล้วคุณก็จะมีโชคมีลาภด้วยนะคะนี่สองใบนี้ติดกันค่ะเนี่ยจะมีคนเอาโชคมาให้คุณนะคะเพราะนั้นถ้าเวลามีใครมาขายลอตเตอรี่นะคะหรือว่าอะไรนะหรือมา ขายลอตเตอรี่ให้คุณนะหรือยื่นลอตเตอรี่ให้คุณนะคะก็ลองเสี่ยงหยิบดูนะคะ หรือไม่ก็คุณจะได้ ของฝันของฝากจากคนที่เขาหมายปองคุณค่ะ ตำแหน่งที่11นะคะไพ่ขยายคู่ครองคนรักนะคะเป็นไพ่ The Tower ค่ะ The Tower นะคะขยายไพ่ในตำแหน่งที่4คือ ตำแหน่งคู่ครองคนรักนะคะ บางท่านนะอาจจะมี การจบการจากนะเลิกลาหย่าร้างกับคนรักนะคะหรือมีเหตุที่ไม่คาดฝัน เกิดขึ้นกับคนรักของคุณนะเช่นอุบัติเหตุนะเพราะ สองใบนี้หมายถึงการเดินทางนะ ใบเนี้ยหมายถึงสิ่งที่ไม่คาดฝันซึ่งเป็นอุบัติเหตุได้ ค่อนข้างสูงนะคะเพราะฉะนั้นถ้า คนรักหรือคู่ครองของคุณนะคะ ไปไหนหรือเดินทางไกลนะหรือถ้าเขาเป็นคนที่ขับรถเร็วอยู่แล้วนะช่วยปรามหน่อยนะคะเพราะว่ามีเกณฑ์เกิดอุบัติเหตุจาก กับคนรักของคุณค่ะ นะถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุนะก็ มีสิทธิ์ที่คุณนะกับเขาจะแตกแยกและแยกทางกันได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นให้ใจเย็นๆนะสำหรับคนมีคู่นะคะให้ใจเย็น ถ้าเกิดรอยร้าวระหว่าง เรื่องของคนสองคนให้รีบปรับความเข้าใจกันค่ะ ไพ่ในตำแหน่งขยายการงานและการเงินใบสุดท้ายนะใบที่12นะคะได้ไพ่ The Magician นะคะเป็นไพ่ผู้วิเศษ ช่วงนี้นะมีไอเดียนะคะ ไอเดียนี้นะคุณอาจจะไปใช้กับงานใหม่ของคุณก็ได้นะคะเพราะว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนงานนะคะ นะหรือคุณจะปรับปรุงงานเดิมนะหรือใครที่เพิ่งเปลี่ยนงานมาแล้วนะถ้าใครที่ยังไม่เปลี่ยนงานและ อยากจะเปลี่ยนงานให้คุณเปรียบเทียบงานที่คุณจะไปนะงานใหม่กับงานเก่าให้ดีนะอันไหนที่ให้ผลตอบแทนมากกว่ากันนะคะ อันไหนที่ ถ้าอยู่ที่เดิมนะผลตอบแทนเป็นที่น่าพอใจแล้วก็ ยังไม่ควรเปลี่ยนใหม่ค่ะเพราะว่าถ้าเราไปใหม่เราก็ไม่รู้ว่าที่นั่นจะเป็นยังไงนะคะ นะหรือถ้าใครมีเป้าหมายอยากจะเดินทางไปทำงานต่างประเทศนะเพราะมันมีไพ่เดินทางอยู่อันนี้ก็ ถ้าไปแบบถูกต้องก็น่าจะโอเคนะถ้าไปแบบ เป็นผีน้อยก็อาจจะติดตม.ได้นะ ให้ตัดสินใจให้ดีนะก่อนที่จะไปนะ สำหรับในเรื่องของธาตุนะคะคุณมีธาตุไฟคือไพ่ไม้เท้านะคุณมีธาตุลมคือ ไพ่ดาบนะคะแต่ว่าเป็นลมร้อนแล้วก็ลมเสียซะเยอะนะคะเนี่ยค่ะเป็นลมร้อนนะคะ <laughs> แล้วก็ลมเสียนะคะระวังเรื่องของอารมณ์นะให้อารมณ์เย็นนิดนึงนะคะ อย่าวู่วามนะคะแล้วก็คุณมีไพ่ เหรียญเท่ากับว่าคุณมีธาตุดินนะคุณมีไพ่ถ้วยก็คือมีธาตุน้ำนะคะครบทุกธาตุนะคะระบบการไหลเวียนโลหิต ก็สมบูรณ์ดีนะคะแต่ว่า ให้ระวังในเรื่องของการนอนไม่หลับนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นโรควูบได้นะคะโรคเครียดเงี้ยค่ะ สำหรับสีเสริมดวงนะให้ใช้สีขาวสีส้มสีแดงแล้วก็แต่งตัวลักษณะนี้ก็ได้นะคะสไตล์โบฮีเมียนนะคะ ลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับใครที่ เพิ่งแต่งงานแล้วยังไม่นี่ในอนาคตคุณอาจจะมี ท้องมีบุตรได้นะเพราะไพ่ใบเนี้ย ในตำแหน่งของอนาคตหมายถึงคนท้องได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ สื่อนำโชคจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนะคะนอกจากทะเบียนรถและทะเบียนบ้านค่ะเพราะว่าตำแหน่ง The Chariot ก็ หมายถึงรถนะคะมาอยู่ตรงตำแหน่งของบ้านเลยนะคะทะเบียนรถทะเบียนบ้านและก็อายุของบุตรหลานบริวารค่ะ รวมถึงอายุตัวเองด้วยนะคะ เลขหน้าไพ่มี7337ค่ะ16611221ค่ะแล้วก็621ค่ะ แล้วก็7887ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงของชาวราศีกันย์ช่วงเดือนมีนาคม2566นะคะ นะก็อย่าลืมนะคะก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง นานามากับดวงนะคะหรือว่า nanatarot นะคะ ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ